โอเคนะฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผม M ชาแนล ที วี อยู่เกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบห้าจุดหก แล้ววันนี้เราจะมาชีวิตรอด อี พี ที่สองแล้ว อี พี ที่หนึ่งเราก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ให้ทุกคนเข้ามาเล่นเข้ามาเล่นนะครับ ก็ มีคนเข้ามาเยอะเลยนะครับ แต่ก่อนอื่น เราต้องฆ่าหมูก่อนนะ ก็เดี๋ยว part ที่สิบแล้วเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะแจก map นี้นะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมไปโหลดเล่นนะฮะ ก็จะมีลิงก์ใต้คลิปนะครับ เอ้ยเด้ย ในกล่องนี้เราไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีสมุดตกปลาได้นะครับ แล้วก็ชุดเกราะ ผมคราฟไว้เอง เผื่อมีคนเข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็ธนู แต่ไม่มีลูก นี่ลูกหกดอก ลูกหกดอกนะครับ อืม แล้วก็ เอาท็อตมา <coughs> อืม แป๊บหนึ่ง เป็นหวัดนะครับ เอ่อ ในบ้านหลังนี้มีอะไรมั่ง เออก็มีอานม้าครับ ตกปลาได้นะ เออท่านผู้ชมรู้ป่าวว่า อืม ผม เบ็ด enchant ที่ที่ผมตกได้เลเวลหนึ่งร้อยเออ ท่านผู้ชมรู้ป่าวว่าผม ผมตกได้ดาบ enchant เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ใช้เวลามาทั้ง ใช้เวลาตกปลานี่ก็เกือบ เกือบหนึ่งวันพอเอ้ยไม่ใช่เด็เกือบสองชั่วโมงนะครับ ตกเอาดาบ enchant แล้วก็ เท่านี้แหละครับ แต่ไม่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมเอาไว้ไหน ผมไม่รู้ว่าผมเอาไว้ไหนนะ โอ้ลืม ยานี่ผมก็ ทำเองนะครับ ทำมาจากเอิมอืม ทำมาจากอะไรเนี่ย อะไรวะอะไร ทำมาจากเออ ไอ ไอไอไอตัว แม่มดอะเออ คิดไม่ออกโอ้ย โถเอ้ย ขนาดเล่น Minecraft มาก็ยังคิดไม่ออกนะเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปลงเหมืองกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมตัวให้เรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำธนู enchant enchant ก่อนนะครับ มามาเลเวลสามก็เอา มามาเออ <coughs> ก็ผมก็จะพยายามพูดมากๆขึ้นนะครับ ก็ฉลองยี่สิบ subscribe นะครับ ยี่สิบ subscribe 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 กันนะฮะ ก็ดีใจเย่ดีใจดีใจ เดี๋ยวนี่ครับ หรือว่าอยู่ในกล่องนี้วะ เออ อยู่ในกล่องนี้ นี่ครับ Enchant Level หนึ่งร้อย ใส่โลแล้วเอาไปนะครับ แล้วก็แท่งแท่งเบส ได้มาจากปริศนาไฟนะครับ ไฟปริศนาอะไรเนี่ย อะไรมาทำน้ำยานะ หรือว่าเราจะทำอีกอันวะ ทำง่ายๆเองครับ เอาแท่งเบสกับหิน แต่ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว แป๊บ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 หนึ่ง โอเคครับ ก็มาต่อกันแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่กดผิดเฉยๆ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มหินนะครับ ตอนนี้หินอยู่ในอยู่ในกล่องเรานี่ก็ก็มีหนึ่ง stack แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ เท่าไหร่วะ สาม stack กับอีกห้าอันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะครบสี่ stack นะครับ เป็นไง เป็นไง ธนูผมเสียไปแล้วหนึ่งอันนะครับ เสียโดยจากใช้ตามจริงผมมีธนูสองอันนะครับ ผมลอยเอาของเพื่อนนะครับ เพื่อนที่มันมาเล่นด้วยในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มัน craft พอดีผมก็ขโมยออกมาทำกลวย เออ นั่นแหละ โอเค มืดแล้ว เดี๋ยวไปนอนกันก่อน เดี๋ยว creeper ก็จะระเบิดใส่เรา เดี๋ยว creeper ระเบิดใส่เราไม่ได้เลยนะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย อะไรนะ โอ้ skeleton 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 โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ skele แล้วก็นอน แปด แปดโมงเช้าเราก็กินอาหารนะครับ หกโมงตอนนี้ผมก็วิ่งออกกำลังกาย เดี๋ยวผมวิ่งอ้อมบ้านก่อนนะครับ เพราะว่า จะได้ลดหุ่นด้วยนะครับ จนกว่ามันจะหิวนะฮะ หิวตอนไหนเราก็กินตอนนั้น เราต้องกินข้าวเป็นเวลานะครับ อือหือ เหมือนในชีวิตจริงเลยเนี่ย พูด พูดมาเนี่ย <laughs> ใช่ เราต้องทำเหมือนชีวิตจริงดิ เดี๋ยวเราวิ่งอ้อมบ้านแล้ว เราจะผอมหรือว่าเราจะมีซิกแพคหรือว่า เราจะมีกล้ามใหญ่ๆโตๆนะครับผม ก็ตอนนี้ได้ประมาณ ห้ารอบแล้วนะครับ ก็ รู้มาจากไหนครับ เดาเอานะครับ ซุปเปอร์เดานะครับ โอ้ยโอ้ยแหลก โอเค เท่านี้แหละครับ ได้ประมาณ ยี่สิบรอบก็เอา ก็เอาเนอะ เอ้ย ยี่สิบรอบก็เอา อืม ทำง่ายๆเองครับ นี่ก็ ขุด ขุดอย่างนี้นะครับ นี่นี่นี่ ไอ้ที่ยังไม่เป็น อันนี้ก็เป็น หรือ หรือว่าจะเอาอันนี้เป็นลาวาก็ได้นะครับ แล้วก็ขุดลงไปอีก สองบล็อกนะครับ โอเค แล้วก็ เทลาวาตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วก็มาอย่างนี้อีก อย่างนี้ อย่างนี้ ว่าจะทำสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ เชื่อผมนี่ได้เลย โอเค แล้วก็มาปั๊มกันต่อนะครับ เดี๋ยว part ที่สามเดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันดีกว่า part นี้เรามาปั๊มหินนะครับ ปั๊มจนกว่าจะหมด จน จน จนกว่าจะ จบ จนกว่าจะจบคลิปนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ ก็มีไอเล็กน้อยนะครับ ก็จะพยายามพูดให้มากขึ้นให้ท่านผู้ชม สนใจมากขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ มีคนเข้ามาดูนิดเดียวเองนะ เออ เออ ท่านผู้ชมถ้าอยาก เห็นหน้าผมเร็วๆก็ รีบๆดิ ผมเขียนว่าเป้าหมายคือ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ซับสไครบ์ โอเค กดไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทนได้นะฮะ อือหือเยอะยัง ไอ้ยะ เอ้ย เอ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้ ก็ อือหือ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดแล้ว ขุดอีกสักหน่อยนึงนะ เอาสักประมาณหกชุด โอเค แล้วก็ หินพวกนี้ทำ ถามว่าทำไมขุดล่ะ ทำไมไม่ไปขุดเอา อ๋อ หินอันนี้ผมจะทำบ้านอีกหลังนะครับ แล้วประมาณ part ที่ สาม part ที่สี่ part ที่ห้านี่แหละ ผมจะสร้าง บ้านหลังนี้ผมต้องการบ้านใหญ่ๆเลย แล้วก็เอาแบบอยู่แบบประมาณสิบคนยี่สิบคนไปเลยเนาะ โอเค ก็จะมาหาว่านะครับ ผมก็นั่งปั๊มแบบนี้อยู่ปั๊มทั้งวันนะครับ ไม่ทั้งวันหรอก ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงหรอกครึ่งชั่วโมงนะ เออ นั่นแหละครับ ไปไปยาวไปยาวไป ไอ้เหี้ย ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วนะเฮ้ย ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว โอเคเราอีกสักนิดนึงนะครับ ถามว่าทำไมมายืนตรงนี้ล่ะทำไมไม่ไปยืนข้างในหิน ไม่เป็นไรครับ ถามว่ายืนตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า ลาวานี่มันจะไม่ไหลมาครับ อย่างเร็วเลยนะเห็นไหมเนี่ย ผมขุดรัวเห็นไหมเออ บัดโถ โอเคครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ บ้านหลังนี้เราต้องการบ้านหิน เราจะทำเป็นตึกนะครับบ้านหลังนี้ โอเคนะใครที่ชอบ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยว part ที่สี่ part ที่ห้าเรามาสร้างบ้านนะครับ